สวัสดีค่ะ วันนี้น้องทิพย์จะมาวกให้พี่ทุกคนได้เห็นน้องหมวยเงินกับน้องหอมพองนะคะ สาวแฝดสองคนนะคะ <laughs> เออมือ มือวันนั่นน่ะ มือตะปองอ่ะเขาไปยอมเงินมาอันไหนอ่ะเขามามาซื้อยังอ่ะมา เกาจุ่มหาอันอันเขาตาน่ะนะเอาหูกดกาหูก็อีสานไหนจะตึงงานนั้นออกมา
เหงา มันเหงา มันเหงา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋
ใจสวัสดีค่ะน้องหมวยเงิน
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหน เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะคะ มานะคะ ตอนนี้ น้องๆเขากำลังช้อปปิ้ง ถ้ามากับสาวๆนะคะ อ๋อ เมียเสียนั้นลุ้นเนาะ นี่เรามาดูน้องๆเขาช้อปปิ้งกัน ขึ้นฝุ่นกับนั่นกัน ฮะ เจ็ดเองฮะ อ๋อ เรามาดูร้านมิกนิก เล็กๆน้อยๆนะ ไม่ได้เห็นน้องหมวยเงินช้อปปิ้งนานละ <laughs> นี่ตั้งแต่ตั้งแต่น้องหมวยเงินแต่งงานไปก็ไม่เห็นแต่งแต่งตัวชุดอะไรนะ แต่งตัวเหมือนกันละ ไม่เหมือนแพทกันละ
เดี๋ยวโฟเขาหลง
เดี๋ยวพอลง <laughs> สามี เขาเรียกว่าสามีแฟนหรือสามี
สามเลยเหรอ อ๋อ
<laughs> เออเหมาะกับเสื้อนั้นน่ะ
สไลโย สีอะไรอะไม่กล้าของมันนะ
ไม่ อันเนี้ยเหมาะกับเสื้อเสื้อนั้นเลย
อะไรที่เป็น อ๋อ คุณได้ไหนของ
ในอันผากองก้วนสุว่าจึกๆไหน
ไม่อยาก เออมีไปลง
มีอ่ะ
มันมีชื่อเหรอ
สีมันหายอ่ะ
มันจะหูสมันเรียนตรงกับ
อ๋อ ในมือซึ่งตัวมาซื้อที่ไหนมาเหอะเมื่อก็แสบ มาเอามาเปียดอ้อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม เตจ้าที่ซื้อกระตุ้นหาว่ากระตุ้นหาจู้พุทธามึน <laughs> มันมันดงโน่ซื้อน้ำใหม่หาเมื่อนะไม่อิ่มเจ้าเหมอ
เจอเจอ
เจออ่ะ
เอาว่าเจอที่เทียนที่
อุ่นดีเหมอพุทธาต้องเจ็บว่าตัดต้องก็แม่นๆไง
ซึ่งสิกาโอ้อุ่นเกยเจออะไรได้
อืม ก็ก็ดีซื้อกัน
โมโหอ่ะลังมือหนุ่มเห็น มีกุยไงจุ
โอ้ยถ้าแต่งตัวแบบ ถ้าเป็นคนเทียนเกาหลีนะแต่งตัวออกมาก็
เป็นโรงเรียน
จะประมาณหนึ่งนะคะ ทุกคนคะวันนี้น้องทิพย์ก็มา vlog ให้นะคะ เพราะว่าวันนี้น้องทิพย์มีธุระมาหาน้องๆนะคะ ก็เลยพาน้องๆเขามาช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆนะคะช้อปปิ้งที่ร้านมินิที่แบบมีหลายๆอย่างเลยนะคะร้านร้านตรงนี้ นี่ก็จะเป็นของเล่นแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นการ์ตูนของเล่นเครื่องสำอางโหเยอะแยะแต่ไม่มีของกินนะคะ ก็เขาเรียกว่าร้านช็อปอะไรนิดๆหน่อยๆนี่ก็จะมีการ์ดอย่างนี้ด้วยนะเหมือนการ์ดแต่งงาน แล้วก็มีสายชาร์จมีนู่นนี่นั่นแบบสวยแล้วก็การ์ตูนก็เยอะแยะเลยนะคะเนี่ยการ์ตูนหมกอะไรเยอะแยะเลยน้องเขาเข้ามานี่มาอยากได้อะไรอยากได้ผ้าพันคอแต่ว่าผ้าพันคออยู่ข้างนอกมันไม่สวยนะคะเราเข้ามาดูเมื่อกี้นะคะแล้วก็เป็นร้านเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นพวกนี้แหละที่ร้านตรงนี้
อาริกาโตก็จะ sang bữa là sang cặt cả này chứ.
กบผู้สาวในอุ่นมากนะ
Ừ ơi mới khi sang ghé sao nè.
เออนั่นแหละ
อันไหนอันนึง
พอละ
มีอันไหนอันนึงวะเนี่ยถุงมือยีชูมือซึ่งกับอันอันหนึ่งยีชู
ก็เอา ยืมเขามือเสร็จ
ใช่ใช่เอออันไหนอันไหนอันไหนไหนรู้ บอกใช่ไหม
เอา เมื่อเอาตีเรามามือซื้อไหดาดแกมือ
สื่อมาชู
หลายอัน
ทำติดปืนปันมา
อันแม่โลโลกะ
อ่ะดูดู
โลกะฮีแบกเออ
อันนี้กันอันถุงมือเหรอ
เออ
ยีไว้ซ้อนปองอ่ะ
อืม
ก็ได้นะ
หน้าหนาว พากันมาดูผ้าพันคอกันนะคะ หน้าหนาวแล้วเนาะ
อันนี้ซึ่งอะไรอ่ะ เน่ที่เขาวัน อันไหนอ่ะ
หมื่นปลายเนี่ยจุหมื่นปลาย
อันไหนอันไหนก็มันจะไม่มีจริงอ่ะ
อันไหนจุไว้ไหลอ่ะ
ยัง ใครจีไหนจุ่มใครสีอันไหน
ถามเจ้าได้หรอมีสีเวียได้หรอ คำถามเจ้าได้แน่
อาม่า อันนี้มีสีวะ ไอ้ยังชีอ่ะ ไม่เอาเอานั่นเหรอ
โอนแต่ตั้งเนื้อในหมื่นหกเลยอ่ะ
อืมอันไหนดีเด้อ แต่ว่าอันไหนเหลืองนุ่มนุ่ม
โอ้ผ่าผ่าคนผ่าวันโคลายๆก็หมื่นปลายหนอ
อืม
<laughs> ง่ายๆ
ยังมีไหม
โอ้นุ่มติแส
ไหนกันนุ่มอ่ะ
โอ้ในแค่นุ่มแทงอ่ะ
วางนี่ อืม ไหนไวหน่อย
อ๋อ อันนี้ผ้าพันคอ จะมาเลิกซื้อกันช่วงนี้หนาวมากเก้าองศาเลยนะพี่ๆทุกคนช่วงนี้ ตอนเช้านะคะ อากาศเก้าองศาเลยอ่ะ
จริง จริงจริง
เอาไปอ่ะ
ทางนี้ ซีอะไรซีออน
ซีอ่อนๆเนี่ย
ว่าขี่ไม่อ่ะ ขี่ไหมอ่ะของมันขี่เลยของมันอยู่นั่นน่ะ
มาแต่อีไหนเธอเป็นไม้หนึ่งก็ไรอ่ะ
ของปันก็โล ของปันก็มาเหรอ
ว่าขาก็ซื้อมาซื้อดีอีอันยังก่อนเป็นทุ่มนะ
ถุงสวยหา
อืม ของดิบกันเหรอ
ของก็สองหิงเธอก็สองหิงไปปักแน่
ตอนนี้ไปปะ
ไปปักลงนี่คะ
มี มี
ครับนี่ก็ไว้สองปักลงครับ
ใบสองปะไม่ อ๋อมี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 ใบปะ เออหอมปะ ใบปะ
ตัดตัดสีเนาะอันนี้ตัดตัดสี
อ๋อสามเหง อันนะ
โอ้หาหิงไปปัก
อยากจะได้เงินทอนของคนของฉัน
เอาหลอดคะ
เอาค่ะ โอเคซื้อของกินของใช้กันไป
อะไรมึงยี่ของว่า เอาอยู่ไหน
ไปเลย <laughs>
ก็เรื่องว่านี้เรานี่ไงเอา
อีฉัง
เอาละช่วยปะ โอ้ค่ะ
ติดตัวไว้ก็ยังดี <laughs> <laughs> เต้ยไปดีๆนะเต้ยไปดีๆ
แต่ก็ยังหัวปุ่มมันเนี่ยมันหัวนั่น
วันนี้
การทั้งที่
เมีย
อันนี้ก็ที่ไหนมันมีใส่ของหนึ่งกับไปที่อันก็ไกลเป็นน้ำเดียวกันมา
โควิดเยอะ ชิด
เขายัง
เจลล้างมือแอลกอฮอล์ ก่อนจะเข้าร้านเขานะคะ อันนี้อยู่ในตัวเมืองนะคะวกในตัวเมืองนิดหนึ่งนะคะ นี่ อันนู้นเป็นอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ของ อนุสาวรีย์เอกราชของเชียงตุงเรานะคะ นี่ ก็จะมีอยู่ตรงกลางใจเมืองนี้นะคะ ก็ตอนเย็นมารถ รถลาลามก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะมาหาซื้อเสื้อกันหนาวโน่นนี่นั่นเนาะ ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ น้องๆก็เข้ามา ดูกันเลยนะคะ ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆทุกคนก็อ่า วันนี้น้องหมวยเงินออกมาออกออกมาออกมากับเราได้ก็เพราะว่าเอ่อน้องเขามาเย็บผ้านะคะ น้องทิพย์ก็มีธุระมาแล้วก็เอ่อก็เลยอยากจะมาวก เขาสองสาวนิดนึงก็เลยพาเขาเข้ามาในเวียงนะคะ จริงๆคือถ้าน้องหมวยเงินแต่งงานไปก็มาเที่ยวแบบนี้ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราชวนออกที่จากบ้านมามันไม่ค่อยได้เลยนะคะ เพราะว่างานมันเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเกรงใจในครอบครัวของผู้ชายด้วยนะคะ แบบนี้แหละที่แบบแต่งแต่งงานไปแล้วก็อาจจะออกมาหากันไม่ค่อยได้ง่ายแล้วนะคะ มันก็เอ่อไม่มี เอ่อชีวิตส่วนตัวชีวิตที่แบบเราเคยทำประจำก็อาจจะลดลงไปแล้วครึ่งนึงนะคะ น้องหมวยเงินวันนี้ก็เลย เอ่อพาพาแกออกมาดูเสื้อผ้ากับน้องนิดนึงนะคะ แล้วก็การแต่งตัวก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนนี่น้องหอมพองหรือน้องหมวยเงินอะถ้าเขาจะซื้อเสื้อหรืออะไรเขาก็จะซื้อเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ แต่ครั้งนี้คือ อาจจะแต่งตัวเหมือนกันไม่ได้แล้วนะคะ มัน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  ตอนเย็นมาทั้งข้างในเอ่อ ข้างในตัวเมืองก็คนก็จะเยอะๆหน่อย เพราะว่า เย็นมาแบบเนี้ย เออ ข้างในตัวเมืองน้องทิพย์ก็ไม่แน่ใจนะน้องทิพย์ไม่ค่อยได้เข้ามาในตัวเมืองตอนเย็นสักเท่าไหร่นะคะ ก็โหยคนเยอะมากไม่เหมือนตอนกลางวัน ตอนกลางวันไม่ค่อยมีคน ตอนเย็นมันมีคนมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่แบบเราอยู่ในตัวเมืองก็มีการใส่สวมหน้ากากกันทุกคนนะคะ มีมาตรการแบบนี้เนาะถ้าไม่ใส่เราก็จะปรับนะคะ ถูกปรับเลยนะคะ นี่ ก็ตอนนี้น้องๆเขากำลังเลือกเสื้อผ้าของตัวเองอยู่นะคะ ข้างในนี้เมื่อกี้ได้ไปถ่ายทำนิดนึงแล้วเนาะ รถแมคโคร คือมันเป็นสายสายยางสายไฟเยอะเนาะที่เชียงตุงเราเอารถสูงๆแมคโครแบบนี้มาต่างแบบเนี้ย มันจะยุ่งหน่อย ดูดิ โอ้สายไฟมันอยู่ต่ำมากเลย สายไฟตรงนี้มันอยู่ต่ำมากเลย เดี๋ยวอีกหน่อยก็สายไฟน่าจะเยอะเยอะเยอะขึ้นนะ ค่ะเออ รถนี้ก็เกือบจะถึงแล้วนะเนี่ย ถ้าใส่กล่องนิดนึงก็จะถึงแล้วอะ ก็เออเหรอ
อืมแต่ต้อง
ฝนฝนหนึ่งมน
อืม ต้องพูด
สีดำแง่มือ
ต้องพูดมึงเก่าฮะ
อันตั้งแต่เหนือสีดำแง่มือ
เออ ไม่ใส่แอม
ใส่แอม สีดำเนี่ยมีใส่แอมอะไร
มีกูมีกูชี้อยู่
มีแต่สีดำแง่จุ่มมีใส่แอลอ่ะ
เออใส่แอลจุนมีสีดำ
อ๋อ
อันนี้เหรอ
<laughs> ไป นี่น้องทิพย์กลับมาบ้านแล้วน้องทิพย์ซื้อ <laughs> กบยาบกบเจี๊ยบก็เออ นี่น้องทิพย์ซื้อ ภาษาไทยเราจะเรียกว่าข้าวโคบนะคะ ไม่เหมือนข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบข้าวโคบ ข้าวโคบกับข้าวแคบนะคะอันนี้ข้าวโคบนะคะอันนี้เป็น
หายหายหาย
จะหวานหวานหน่อยนะคะ ก็
หายไปไป
นี่ซื้อกลับมากินด้วยนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี้จะได้กิน
ไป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 
แต่ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวกินอ๋อไม่มีขายเลยนะคะ ไม่มีขายเลยนะคะ
ฮะ
เนี่ยได้กินแค่ช่วงหน้าหนาวนะคะ
ฮะ
อืมรสชาติมันก็จะ
ที่ได้ เออใช่ใช่
อ๋อเหมือนแผ่นแบบ
ที่ได้ เออ
แผ่นเล็กๆเองน่ะ แต่ถ้าเรา
อ๋อนี่นะ
ย่างหรือ
เออมันก็เย็บไปที่นี่นะ
ย่างมันมา เออย่างมันมันก็จะใหญ่มาขนาดนี้นะคะ อร่อยมาก
ไอ้เย็บที่นี่ลูก
อืม
แต่มันก็ขึ้นกันทางเลยแต่ขึ้นมาแล้วมันตัด
กินข้าวโคบกันไหมคะ
เออมันขึ้นไปมันทางเดียวเลย
อือฮึ
มันจะตัดออกไปนะลูก
โอเคค่ะ มากินข้าวโคบด้วยกันนะคะ
เห็นไหม
วันนี้ก็มีการวกแค่นี้เนาะ
หายเลยฮะ
เพราะว่าน้องทิพย์ได้ไป
หายหายอ่ะไปเจอแถวนี้กัน
ร้านเท้าเจ็บ
เจอแถว
นะคะ ก็วันนี้ก็ได้ไปวกนิดนึงนะคะ ที่แบบว่าได้เจอน้องหมวยเงินก็เลยวกให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ ตั้งแต่น้องหมวยเงินแต่งงานไปก็น่าจะมีหลายๆคนที่อยากจะรู้ชีวิตของแกเนาะเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ
อะไรวะ
มากินนะมากินนะไปนะนะ สำหรับวันนี้คลิปวกแบบนี้ก็ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เข้าโคก
สวัสดีค่ะ
เข้าโคกไง
ให้ดูหลานนิดนึง
ฮ่า
ติ้วติ้ว
สวัสดีครับเลยนะ
อร่อยไหม
อร่อยข้าเลย
<laughs> พอละ เยอะไม่ได้ เยอะไม่ได้